ลุงช่างอยู่ที่ อ่าสมุทรปราการนะ ทำงานอยู่ที่สมุทรปราการเนี่ย นะเขตปริมณฑลเนี่ยนะสมุทรปราการไม่ใช่เมืองหลวงไม่ใช่กรุงเทพนะครับ ยัง ต้องหาเงินนะดิ้นรนนะทำโอที งานทุกอย่างที่เป็นงานต่างแผนกนะลุงช่างขอให้หัวหน้า งานนะอย่างพี่เอกชัยเนี่ยบอกพี่เอกชัยหางานโอทีให้ผมหน่อยต่างแผนกก็ได้พี่ ถ้างานอ่า แผนกเราไม่มีนะครับพี่หาโอทีแผนกอื่นให้ผมหน่อย นะพี่เอกชัยก็ใจดีใจดีนะก็ไปหางานให้ ทำให้ลุงช่างมีรายได้นะมาจุนเจือครอบครัว นะตอนที่อยู่สมุทรปราการนะครับทำงานอยู่ที่บริษัท ไทยสมิธนะครับไทยสมิธ บางนากิโลเมตรที่สิบหกนะครับไทยสมิธ ครับ ก็ทำได้สองปีกว่าเกือบสามปีเนาะนะครับมีรายได้จาก การทำงานทำโอทีต่างๆนะ ตกวิกหนึ่งก็ สองหมื่นกว่าบาทนะครับตกเดือนหนึ่งก็สี่หมื่นนะครับบางเดือนก็สี่หมื่น สามหมื่นกว่าสี่หมื่นไม่ต่ำกว่าสามหมื่นขึ้นนะครับที่ลุงช่างทำงานที่ ที่ไทยสมิธนะครับเพราะว่าลุงช่างไม่เลือกงาน นะครับงานอะไรก็แล้วแต่แผนกไหนก็แล้วแต่ที่ทำ แล้วได้เงินนะครับได้เงินได้ ค่าแรงมาจุนเจือครอบครัวลุงช่างทำหมดนะครับ
อืม เยี่ยมเลยเนาะ
วันนี้บ่าวมืดก็ขึ้นหลังคาเหนื่อยกับลุงช่างทั้งวันเลย นะพี่เสือก็ เอ่อ ไม่รู้ว่าพี่เสือพรุ่งนี้บอกว่าจะไป ไถนา นะเตรียมตกก้านะเตรียมตกก้านะ ถ้า ยังไงแล้วถ้าเกิด บ่าวมืดน่าจะเป็นผู้ช่วยถ่ายคลิปให้ น่าจะมีผู้ช่วยถ่ายคลิปให้ใช่ไหมคุณสุวรรณา จริงๆคุณเจริญนะครับบ่าวมืด จริงๆแล้ว ก็อยากให้แฟนมืดนะมาอยู่ด้วยนะจะได้ช่วยถ่ายคลิปให้มืดนะ ครับแต่ไม่รู้ยังไงไม่รู้นะ ลุงช่างก็ว่าลุงช่างทำดีกับเขาแล้วนะเมียมืดเนี่ย ทำดีหมายถึงว่า คืออยากให้ครอบครัวเขา กลับมาอบอุ่นนะนะนะครับ พยายามให้บอสเนี่ยนะครับเป็นกาวใจให้เขานะทั้งสองคน นะลุงดื่มคอลลาเจนเลยค่ะช่วยได้ขอบคุณครับ คุณมนเทียนบอกเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยนิดหน่อยครับนิดหน่อยนะครับคุณอัญชลีนิดอัญชลีสวัสดีครับ ก็อยู่ตั้งแต่ข้างบนอยู่ตั้งแต่เช้านะตั้งแต่เช้า นะขึ้นเชื่อม เหล็ก นะจันทันนะจันทันหรือเหล็กสีงัวนะภาษาอีสานเรียกเหล็กสีงัวนะ ถ้าเป็นภาษาช่างเรียกเหล็กจันทันนะ ยาวเก้าเมตร นะครับ ทั้งหมดเก้าเส้นเนาะเชื่อมเสร็จแล้วก็ขึ้นเหล็ก อ่าเหล็กแปรอีกนะครับเหล็กแปรที่อ่าไม้แปรไม้ข้าวเรียกไม้ข้าวไม้แปรเนาะ นะครับเหล็กแปรอีก สิบสองเส้นนะกับบ่ามืดนะสลับกันช่วยกัน อยู่ข้างบนมาเนี้ยอยู่ข้างบนทั้งบนทั้งคือทั้งวันนะนะครับ ก็ได้พี่แอนเนาะ นะครับได้พี่แอนแฟมิลี่นะลุงช่างให้พี่แอนแฟมิลี่เนี่ยนะถ่ายคลิปให้ตั้งแต่เมื่อวาน บอกอัปเดตให้หน่อยพี่ ที่แรกให้พี่แอนถ่ายให้เฉยๆนะว่าลุงช่างว่าจะทำเอง ทีนี้งานมันอยู่ข้างบนนะครับมันก็เลยต้อง ให้พี่แอนทำให้เลยนะลุงช่างไม่โดดขึ้นโดดลงนะเดี๋ยวมันจะ เมื่อยหัวเข่านะการขึ้นที่สูงมันต้อง ถ้าอยู่ข้างบนแล้วอยากทำให้เสร็จนะแล้วก็เสร็จ ตามที่ ใจเราปรารถนานะว่าอยากให้เสร็จ นะครับ ขอบคุณครับคุณโซนาสายดำนะครับคุณสชัยยุคนขอบคุณครับผม คุณมาริสาทองอยู่ป้าจุ้ยตั้งแต่วันที่เราเจอกันนั่นแหละได้ยินลุงกับป้าพูดว่าโรงเรียนปิดเทอมลูกกับเมียเขา จะมาใช่ครับ คิดว่าน่าจะมาเนาะ ลุงช่างก็ดีใจนะว่าอยากอยากจะเห็นครอบครัวเขา อ่าอยู่ด้วยกัน พ่อแม่ลูกนะเพราะว่า จะได้ช่วยกันทำมาหากินเนาะ ช่วยกันทำมาหากินก็คือมาช่วย ทำงานนะทำงานก็ทำคลิป ก็มีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผู้ใหญ่ใจดีคอยดูคลิปนะครับอาจจะมี รายได้เดือนละหมื่นกว่าบาทก็ยังดีกว่าเนาะดีกว่าเราไปทำงาน เป็นลูกจ้างในเมืองในเมืองใหญ่นะ ในเมืองหลวง นะเพราะว่า ถ้าค่าจ้างนะเดือนละหมื่นกว่าบาทเนี่ย ถ้าอยู่ที่เมืองหลวงมันไม่พอกินนะครับไม่พอกินไม่พอใช้ นะอย่างน้อย นะครับค่าครองชีพมันสูงนะครับ ลุงช่างอยู่ที่ สมุทรปราการนะ ทำงานอยู่ที่สมุทรปราการเนี่ย นะเขตปริมณฑลเนี่ยนะสมุทรปราการไม่ใช่เมืองหลวงไม่ใช่กรุงเทพนะครับ ยัง ต้องหาเงินนะดิ้นรนนะทำโอที งานทุกอย่างที่เป็นงานต่างแผนกนะลุงช่างขอให้หัวหน้า งานนะอย่างพี่เอกชัยเนี่ยบอกพี่เอกชัยหางานโอทีให้ผมหน่อยต่างแผนกก็ได้พี่ ถ้างานอ่า แผนกเราไม่มีนะครับพี่หาโอทีแผนกอื่นให้ผมหน่อย พี่เอกชัยก็ใจดีใจดีนะก็ไปหางานให้ ทำให้ลุงช่างมีรายได้นะมาจุนเจือครอบครัว นะตอนที่อยู่สมุทรปราการนะครับทำงานอยู่ที่บริษัท ไทยสมิธนะครับไทยสมิธ บางนากิโลเมตรที่สิบหกนะครับไทยสมิธ ครับ ก็ทำได้สองปีกว่าเกือบสามปีนะ นะครับมีรายได้จาก การทำงานทำโอทีต่างๆนะ ตกวิกหนึ่งก็ สองหมื่นกว่าบาทนะครับตกเดือนหนึ่งก็สี่หมื่นนะครับบางเดือนก็สี่หมื่น สามหมื่นกว่าสี่หมื่นไม่ต่ำกว่าสามหมื่นขึ้นนะครับที่ลุงช่างทำงานที่ ที่ไทยสมิธนะครับเพราะว่าลุงช่างไม่เลือกงาน นะครับงานอะไรก็แล้วแต่แผนกไหนก็แล้วแต่ที่ทำ แล้วได้เงินนะครับได้เงินได้ ค่าแรงมาจุนเจือครอบครัวลุงช่างทำหมดนะครับ สากกระเบือยันเรือรบครับไม่เคยเกี่ยง จน บางทีนะครับ จนบางทีนะครับคุณมริลายขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับ จนบางทีบางครั้งนะครับขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะครับคุณมริลายนะครับ จนบางทีบางครั้งนะครับ หัวหน้าเนี่ย หัวหน้าเอกชัยนี่ยิ้มไม่หุบเลยนะครับเห็นลูกน้องนะครับเห็นลูกน้องใต้บังคับบัญชาเนี่ย เป็นคนขยัน เป็นคนเอาใจใส่งานในแผนก นะงานในแผนกก็ ปฏิบัติ นะขยัน อดทน นะ งานที่ลุงช่างทำนะครับเป็นงานที่คนเขาจบสูงๆทำกันนะ นะครับคนเขาจบปริญญา นะครับปริญญาตรี นะหรือปวชปวสนะครับถึงจะได้ ขึ้นไป คุมเครื่องนะครับเครื่องฉีดพลาสติกนะครับโรงงานสีที่ไทยสมิธเนี่ย นะครับ ถ้าไม่เก่งจริงนะครับถ้าหัว ถ้าสมองไม่ไม่แบบไม่ดีจริงๆนะครับ จะไม่สามารถที่จะไป บังคับจอทัชสกรีนที่แบบเครื่องราคามันมันมันสูงนะครับราคาเป็น เป็นสิบล้านนะครับเครื่องที่ฉีดนะครับโบโมนนะครับเป็นเครื่องโบโมน ฉีดแนวตั้งนะครับ ครับฉีดแนวตั้งนะ ขออนุญาตเล่าสู่กันฟังเนาะนะครับ เป็น งานของคนที่จบ นะอนุปริญญาหรือปริญญาตรีนะปวชปวสนะครับ จบแค่มหกกศนอย่างลุงช่างนี่ไม่ได้นะครับไม่ได้นะทำไม่ได้แต่ลุงช่างสามารถที่จะขึ้นไปทำตรงนั้นได้ ทำให้พี่เอกชัยแก แก แกภูมิใจนะแกที่มีแกเป็นลูกน้องนะครับ